นี่นะครับ นี่ก็สิเป็นอึ่งที่เราไปจับมาเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตกแฮงนะครับ นี่ไปจับก็ได้ประมาณ พอได้กินนะครับ นี่ก็กินไปแล้วนะครับ ตอนเช้า ส่วนหนึ่งนี่ก็เหลือนะครับ กินตอนแลง บ่ได้ขายนะครับ นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิต้มกิน นี่นะครับ หน้าตานะครับ นี่ที่เราต้มแล้วนะครับ นี่ สำหรับผู้ใดบ่กินก็ต้องขออภัยนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่กินก็ อันนี้ก็คือสุดยอดนะครับ นี่ต้มอึ่งบ้านเฮานะครับ ต้มเปื่อยๆนะครับ นี่ สุดยอดนะครับ ช่วงหัวปีนี้นะครับ ถ้าไปขายก็สิเป็นราคาดีนะครับ เพราะว่ามันออกใหม่ๆนะครับ กิโลละประมาณ 200-300 พุ้นแหละครับ ถ้าเป็นอึ่งฤดูนี้นะครับ ช่วงแรกๆนะครับ แต่ราคามันจะค่อยลดลงนะครับ เพราะว่ามันก็สิหลายขึ้นเรื่อยๆ เข้าหน้าฝนนะครับ สีสันก็สีเหลืองนะครับ น้ำนั้นสีเหลือง รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ มื้อนี้ต้มอึ่งสูตรบ้านนาบ้านๆ ผงชูรสหลายๆ นี่นะครับ นี่ครับ พี่น้องแม่พี่น้องนะครับ มากินนำกันนะครับผม นี่นะครับ นี่ที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับ สีสันนะครับ นะครับ สีเหลือง อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ จับเขียด จับกบ จับอึ่งนะครับ มาต้มนะครับ หน้าฝนนะครับ มันนะครับ อึ่ง ไข่นะครับ ไข่ทุกตัวนะครับ อึ่งก็สิเริ่มไข่นะครับ ฝนตกก็ออกมาไข่นะครับ มานะครับ กินข้าวนำกันครับ ของกินก็บ่มีหยังนะครับ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับ ยุคโควิดนะครับ ต้องประหยัดนะครับ มีหยังกินก็ต้องกินนะครับ ซื้อหลายก็บ่ได้นะครับ ต้องเก็บเงินนะครับ ช่วงนี้นะครับ โควิดนะครับ เราต้องหาจับอึ่ง จับเขียด จับปลานะครับ มากินข้าวนำกันนะครับ นี่ ต้มอึ่งแซ่บๆ